สวัสดีค่ะ จุ้ยจ๋า Channel ค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ จุ้ยได้เมนูตำงูเขียว ตำก๊งฉ่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งสุกตัวใหญ่ๆ มาค่ะ เผ็ดจัดจ้านคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ บ่มีผักมื้อนี้ เพราะว่านี่ก็เพิ่นก็เป็นผักแล้วเนาะค่ะ กินแกล้มกันไป มาเด้อค่ะ เอามาตำแซ่บๆ ยาวแฮง ผักบ่มีรสชาติหยังค่ะ นอกจากความกรอบ อื้อหือ ยาวเหลือเกิน หัวกุ้ง กรุบๆแซ่บดีค่ะ คิดว่าเอากินกับป่นก็คือสิแซ่บเนาะค่ะ กรุบๆดีไหม ตำใส่พริก 20 เม็ด เผ็ดจัดจ้านมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บกรุบกรอบค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ กะสดๆ เด้งๆ ดีนะคะ ค่ะ ถ้ามักชอบคลิปนี้ จุ้ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้จุ้ยจ๋าแชนแนลแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเพจเฟซบุ๊กนะคะ จุ้ยจ๋าพากินค่ะ ติ๊กต็อกจุ้ยจ๋าแชนแนล ยูทูบจุ้ยจ๋าแชนแนลค่ะพี่น้องค่ะ ไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ